นะโมพุทธ,ธายสิทธิเดชะพระคาถาพลิกชีวิตหลวงปูสิลาสิริจันโทหนึ่งร้อยแปดจบนะโมตัสสะพะคะวะโตอระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะพะคะวะโตอระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะพะคะวะโตอรหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ มาอะนโมวิมุตตานังนโมวิมุติยาราหุสุริยังเันทังปาโมจจาสุมาอะนโมวิมุตตานังนโมวิมุติยาราหุสุริยังเันทังปาโมจจาสุ มาออุตนาโมวิมุตานังนาโมวิมุติยาราบุสุริยังเจนทังปาโมจจสุมาออุตนาโมวิมุตานังนาโมวิมุติยาราบุสุริยังเจนทังปาโมจจสุมาออุตนาโมวิมุตานังนาโมวิมุติยาราบุสุริยังเจนทังปาโมจจสุมาออุตนาโมวิมุตานังนาโมวิมุติยาราบุสุริยังเจนทัง ปะมุจจาสุมาอุนัมโมวิมุตานังนัมโมวิมุติยาราหุสุริยังเจนทังปะมุจจาสุมาอุนัมโมวิมุตานังนัมโมวิมุติยาราหุสุริยังเจนทังปะมุจจาสุ มาอะนโมวิมุตตานังนโมวิมุติยาราหุสุริยังเจรญทางปามมจสุนโมพุทธายะนามาพทะเจ้าภากาสสิลาสิบริจันโทมหาภิกขุประสิทธิเดชะมาอะมาอะนโมวิมุตตานังนโมวิมุติยาราหุสุริยังเจริญทางปามมจสุ มาอุณโมวิมุตานังนโมวิมุติยาราบุสุริยันจันทังปามุตยาสุ มาอุตนาโมวิมุตลานังนาโมวิมุติยาราบุสุริยังเจนทังปาโมจจสุมาอุตนาโมวิมุตลานังนาโมวิมุติยาราบุสุริยังเจนทังปาโมจจสุมาอุตนาโมวิมุตลานังนาโมวิมุติยาราบุสุริยังเจนทังปาโมจจสุมาอุตนาโมวิมุตลานังนาโมวิมุติยาราบุสุริยังเจนทัง อาโมุตาสุมาอานุนโมวิมุลานังนโมวิมุติยาราหูสุริยังเจนทังอาโมุตาสุมาอานุนโมวิมุลานังนโมวิมุติยาราหูสุริยังเจนทังอาโมุตาสุ มาอะนโมวิมุตตานังนโมวิมุตติยาราหุสุริยังเจนทังปามมจสุนโมพุทธายะนามาภะทะจะาภกาสัสิลาสิบิจันโทมหาภิกขุประสิทธิเดชะมาอะมาอะนโมวิมุตตานังนโมวิมุตติยาราหุสุริยังเจนทังปามมจสุ มาอุณโมวิมุตานังนโมวิมุติยาราบุสุริยังเันทังปาุมจัสู มาออุนัมโมวิมุตตานังนัมโมวิมุติยาราหุสุริยังเจนทังปาโมจจาสุมาออุนัมโมวิมุตตานังนัมโมวิมุติยาราหุสุริยังเจนทังปาโมจจาสุมาออุนัมโมวิมุตตานังนัมโมวิมุติยาราหุสุริยังเจนทังปาโมจจาสุมาออุนัมโมวิมุตตานังนัมโมวิมุติยาราหุสุริยังเจนทัง อาโมจจสุมาอูนโมวิม an ุตานังนโมวิมุติยาราหูสุริยังเจนทังอาโมจจาสุมาหูนโมวิมุดานังนโมวิมุติยาราหูสุริยังเจนทังอาโมจจาสุมาหูนโมวิมุดานังนโมวิมุติยาราหูสุริยังเจนทังอาโมจจาสุนโมพุทธายะนะมะพะทะ เจาพกาัตสีศลาสิบิันทมหาภิกขุราสิทธิเดชะมาอะมาอาอุณณโมวิมุตานังณโมวิมุติยาราบุสุริยังจันทังปาุตจสมุมาอะอุณณโมวิมุตานังณโมวิมุติยาราบุสุริยังเจนทังปาุตจสุ มาอุนัมโมวิมุตตานังนัมโมวิมุติยาราหุสุริยังเจนทังปาโมจจาสุมาอุนัมโมวิมุตตานังนัมโมวิมุติยาราหุสุริยังเจนทังปาโมจจาสุมาอุนัมโมวิมุตตานังนัมโมวิมุติยาราหุสุริยังเจนทังปาโมจจาสุมาอุนัมโมวิมุตตานังนัมโมวิมุติยาราหุสุริยังเจนทัง ปามจจสุมาอาอูนัมโมวิมุตลานังนัมโมวิมุติยาราหูสุริยังเจนทังปามจจสุมาอาอูนัมโมวิมุตลานังนัมโมวิมุติยาราหูสุริยังเจนทังปามุจสุมาอาอูนัมโมวิมุตลานังนัมโมวิมุติยาราหูสุริยังเจนทังปามุจาสุนัมโมพุทหายะนามาพาทะ จพาพระกาสะิศิลาสิริจันโทมหาภิกขุประสิทธิเดชะมาอะมาอะุนัมโมวิมุตานังนัมโมวิมุติยาราบุสุริยังเันทังปามมจสุมาอะุนัมโมวิมุตานังนัมโมวิมุติยาราบุสุริยังเจนทังปามมจสุ มาอุตนาโมวิมุตานังนาโมวิมุติยาราบุสุริยังเจนทังปาโมจจสุมาอุตนาโมวิมุตานังนาโมวิมุติยาราบุสุริยังเจนทังปาโมจจสุมาอุตนาโมวิมุตานังนาโมวิมุติยาราบุสุริยังเจนทังปาโมจจสุมาอุตนาโมวิมุตานังนาโมวิมุติยาราบุสุริยังเจนทัง อาโมจัสุมาอะอุนโมวิมุลานังนโมวิมุติยาราหุสุริยังจันทังอาโมจัสุมาอะอุนโมวิมุลานังนโมวิมุติยาราหุสุริยังจันทังอาโมจัสุ มาอะนโมวิมุตตานังนโมวิมุตติยาราหุสุริยังเจนทังปามุจสูนโมพุทธายะนามพธทเจ้าภากาสสิลาสิบิเจนโทมหาภิกขุประสิทธิเดชะมาอะมาอะนโมวิมุตตานังนโมวิมุตติยาราหุสุริยังเจนทังปามุจสู มาอาคุณนโมวิมุตตานังนโมวิมุติยาราหูสุริยังจันทังปามุาสู มาออุตนาโมวิมุตานังนาโมวิมุติยาราหุสุริยังเจนทังปาโมจจสุมาออุตนาโมวิมุตานังนาโมวิมุติยาราหุสุริยังเจนทังปาโมจจสุมาออุตนาโมวิมุตานังนาโมวิมุติยาราหุสุริยังเจนทังปาโมจจสุมาออุตนาโมวิมุตานังนาโมวิมุติยาราหุสุริยังเจนทัง อาโมจาสูมาอาอุนโมวิมุตลานังนโมวิมุติยาราหุสุริยังเจนทังอาโมจาสูมาอาอุนโมวิมุตลานังนโมวิมุติยาราหุสุริยังเจนทังอาโมจาสู มะอะุนัโมวิมุตตานังนัโมวิมุติยาราหุสุริยังเจนญทังปาโมจสุนัโมพุทธายะนามภะทะเจ้าภาคาสสีลาสิบิจันโทมหาภิกุปราสิทธิเดชะมะอะมาอุนัโมวิมุตตานังนัโมวิมุติยาราหุสุริยังเจนิทางปาโมจสุ มาอุนาโมวิมุตานังนาโมวิมุติยาราหูสุริยังจันทังปามุตจาสุ มาอุนโมวิมุตตานังนโมวิมุติยาราหูสุริยังเจนทังปาโมจจาสุมาอุนโมวิมุตตานังนโมวิมุติยาราหุสุริยังเจนทังปาโมจจาสุมาอุนโมวิมุตตานังนโมวิมุติยาราหูสุริยังเจนทังปาโมจจาสุมาอุนโมวิมุตตานังนโมวิมุติยาราหูสุริยังเจนทัง มาโมจารสุมาออุนณโมวิมุตานังนโมวิมุติยาราหูสุริยังเจรนทังปาโมจารสุมาออุนณโมวิมุตานังนโมวิมุติยาราหูสุริยังเจรนทังปาโมจารสุมาออุนณโมวิมุตานังนโมวิมุติยาราหูสุริยังเจรนทังปาโมจารสุนโมพุทธายะนามะพทาเจ้าภาคัสสีลาสิกวิเจนทู มหาภิกขุประสิทธิเดชะมาอะมาอะนโมวิม ma, ma ุตานังนโมวิมุติยาราหุสุริยังเจนทังปาโมจสุมาอะนัโมวิมุตานังนโมวิมุติยาราหุสุริยังเจนทังปาโมจสุ มาอะุนโมวิมุลานังนโมวิมุติยาราหุสุริยังจจนทังปาโมจสุมาอะุนโมวิมุลานังนโมวิมุติยาราหุสุริยังจันทังปาโมจสุ มาอุนโมวิมุตตานังนโมวิมุติยาราหุสุริยังเจนทังปาโมจัสุมาอุนโมวิมุตตานังนโมวิมุติยาราหุสุริยังเจนทังปาโมจัสุมาอุ นโมวิมุตตานังนโมวิมุตติยาราหูสุริยังเจนทังปาโมจสุมาอุนโมวิมุตตานังนโมวิมุตติยาราหูสุริยังเจนทังปาโมจสุ มาอะอุะโมวิมุตานังนะโมวิมุติยาราหุสุริยังเจนทังปาโมจสุนะโมพุทธายะนะมะพาทะจะภากาสะสิลลสิบิจันโทมหาภิุูระสิธิเดชะมาอะมาอะอุะโมวิมุตานังนะโมวิมุติยาราหุสุริยังเจนทังปาโมจสุ มาอนโมวิมุตานังนโมวิมุติยาราหูสุริยังเจนทังปาตยาสุ มาออุตนโมวิมุตตานังนโมวิมุตติยาราบุสุริยังเจนทังปาโมจจาสุมาออุตนโมวิมุตตานังนโมวิมุตติยาราบุสุริยังเจนทังปาโมจจาสุมาออุตนโมวิมุตตานังนโมวิมุตติยาราบุสุริยังเจนทังปาโมจจาสุมาออุตนโมวิมุตตานังนโมวิมุตติยาราบุสุริยังเจนทัง ปะมุติสุมาอุณโมวิมุตลานังนโมวิมุติยาราหูสุริยังเจนทังปะมุติยสุมาอุณโมวิมุตลานังนโมวิมุติยาราหูสุริยังเจนทังปะมุติยสุมาอุณโมวิมุตานังนโมวิมุติยาราหูสุริยังเจนทังปะมุติสุนโมพุทธายะนะมะพะทะ เจพาพกาัตสิลาสิบิันโธมหาภิกขุประสิทธิเดชะมาอะมาอะอุโมวิมุตานังนโมวิมุติยาราหุสุริยังเจนทังปามุจจสุมาอะอุณโมวิมุตานังนโมวิมุติยาราบุสุริยังเจนทังปามุจจสุ มาออุตนาโมวิมุตลานังนาโมวิมุติยาราหุสุริยังเจนทังปาโมจจสุมาออุตนาโมวิมุตลานังนาโมวิมุติยาราหุสุริยังเจนทังปาโมจจสุมาออุตนาโมวิมุตลานังนาโมวิมุติยาราหุสุริยังเจนทังปาโมจจสุมาออุตนาโมวิมุตลานังนาโมวิมุติยาราหุสุริยังเจนทัง ปะมุตยาสุมาอุณโมวิมุตลานังนัมโมวิมุติยาราหุสุริยังเจนทังปะมุตยาสุมาอุณโมวิมุตลานังนัมโมวิมุติยาราหุสุริยังเจนทังปะมุตสุ มาอะโอนโมวิมุตตานังนโมวิมุตติยาราหุสุริยังเจนทังปามุจสุนโมพุทธายะนามาพทะเจ้าภากาสสิลาสิบิจันโทมหาภิุประสิธิเดชะมาอะมาอะโุนโมวิมุตตานังนโมวิมุตติยาราหุสุริยังเจนทังปามุจสุ มาอาอุนัโมวิมุตตานังนัโมวิมุติยาราหุสุริยังจันทังปามุจาสุมาอาอุนัโมวิมุตตานังนัโมวิมุติยาราหุสุริยังจันทังปามุจาสุมาอาอุนัโมวิมุตตานังนัโมวิมุติยาราหุสุริยังจันทังปามุจาสุมาอาอุนัโมวิมุตตานังนัโมวิมุติยาราหุสุริยัง เจนทังปาโมจสุมาออุนะโมวิมุตานังนะโมวิมุติยาราหุสุริยังเจนทังปาโมจสุมาออุนะโมวิมุตานังนะโมวิมุติยาราหุสุริยังเจนทังปาโมจสุมาออุนะโมวิมุตานังนะโมวิมุติยาราหุสุริยังเจนทังปาโมจสุ มา,มาอะนโมวิมุตตานังนโมวิมุตติยาราหูสุริยังเจนทังปามุจสุนโมพุทธายะนามาภะทะเจ้าภาการสิลาสิบริเจนโทมหาภิกขุราสิทธิเดชะมาอะมาอะนโมวิมุตตานังนโมวิมุตติยาราหูสุริยังเจนทังปามุจสุ มาอะนโมวิมุตตานังนโมวิมุติยาราหุสุริยังจันทังปะมุจจสู มาอุนาโมวิมุตานังนาโมวิมุติยาราบุสุริยังเจนทังปาโมจสุมาอุนาโมวิมุตานังนาโมวิมุติยาราบุสุริยังเจนทังปาโมจสุมาอุนาโมวิมุตานังนาโมวิมุติยาราบุสุริยังเจนทังปาโมจสุมาอุนาโมวิมุตานังนาโมวิมุติยาราบุสุริยังเจนทัง มาโมจาสุมาอุนโมวิมุตลานังนโมวิมุติยาราหูสุริยังเจริญทังอาโมจาสุมาอุนโมวิมุตลานังนโมวิมุติยาราหูสุริยังเจริญทังอาโมจาสุมาอุนโมวิมุตลานังนโมวิมุติยาราหูสุริยังเจริญทังอาโมจาสุนโมพุทธายะนะมะพะทะ จะากาศสตริลาสิบิจันโทมหาภิกขุประสิทธิเดชะมาอก